ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยประสบปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำประปา เพื่ออุปโภคบริโภคนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการ ประกอบกับอำเภอเมืองสิงห์บุรีได้ประสานเพื่อเสนอ การขอรับการสนับสนุนงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ ก็ตั้งแต่เทอมเดิมแรกนะคะ อาจจะมีปัญหาตั้งแต่ช่วงผู้ใหญ่คนก่อนนะคะ แต่เราก็ไม่ทราบรายละเอียดมาก พอเข้ามาดำรงการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปัญหาที่หนึ่งร้องศูนย์ดำรงธรรม น้ำไม่พอใช้ น้ำไม่ไหลช่วงเช้าช่วงเย็นผู้ใหญ่ได้รับโทรศัพท์ แล้วชื่อผู้ใหญ่ได้ไปอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมเป็นประจำเรื่องการน้ำไม่ไหล ผู้ใหญ่ก็มาคิดไงเอ๊ะเราทำยังไงเนาะน้ำไม่พอใช้ เราก็ไปปรึกษาที่อำเภอ ช่วงระยะเวลาก่อนร้องเรียนนะคะ ปรึกษาที่อำเภอ โดยขอคำแนะนำจากท่านปอบุญยัง ตอนนี้น้ำประปาเราไม่พอใช้เลย เราทำยังไง ปอเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีงบประมาณอะไรมา เราจะช่วย แต่ว่าคุณต้องหาที่ดินที่คนอุทิศให้ก่อนนะคะ เราก็มาคุยกับผู้ช่วย ผู้ช่วยเขาก็บอกว่าพี่ มีพี่อยู่คนหนึ่งชื่อพี่สมคิดวรพันธ์ เป็นเจ้าของที่ดินนี้ แล้วพร้อมครอบครัวเขาก็บอกว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆ ตั้งแต่ต้นที่เขาฟังมารายละเอียดเนี่ย เขาจะอุทิศที่ให้ แล้วขออุทิศที่ปลาย ปลาย ปลายที่ของเขา เขาไม่ให้ต้นทาง ว่าโอ้เราจะมีน้ำประปาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยไปบอกกับปอบุญยัง ปอบุญยังบอกงั้นรีบดำเนินการก่อน ก่อนที่เราจะได้งบประมาณอะไร ขอที่ดินก่อน ยังไงขอที่ดินให้เป็นของของเราก่อน
ปัญหาตอนเนี้ย
ครับ เรื่องน้ำ
เรื่องน้ำมันก็เบาขึ้นนั้นมาใช้ในวัดแต่แต่ว่ายังไงอะบางคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีของตัวเองแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ต้องไปใช้ของวัด
ไม่ต้องมาไม่ต้องไปรบกวนวัดอะไรแบบนี้ไง
ถ้ามีของมีของเราเองก็ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
ใช่ช่วยกันดูแลแล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนวัดเขาด้วย
ทุกวันนี้เสียค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำเท่าไหร่ยังไง
เดือนละสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทให้กับวัด
ค่ะสองร้อยกว่าบาทบางเดือนก็สามร้อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ใช้น้ำมากน้ำน้อย
อ๋อ โอเค
ฮะ
ดีใจไหมเป็นของตัวเอง
ธรรมดา
ธรรมดาเฉยๆชินแล้ว
เฉยเฉยเฉย ชิน
ที่ชินเนี่ยชินเรื่องอะไร
ชินว่าเราไม่ใช้น้ำวัดมันไหลแล้วไง
อ๋อ อ๋อครับ
<laughs> แล้วอีนี่มันมันก็คงจะไหลแน่เราอยู่ต้นน้ำใช่ไหมอยู่แค่นี้
แล้วก็ต่อไปสองอย่างเลย
ต่อยังไงใช้น้ำวัดด้วยไง
ต่อไปทั้ง วัดด้วยของบ้านด้วย
โอ้ไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่มีเงินเชง